สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ควรที่จะมาตีเส้น Parallel Channel ก่อนเสมอ เพื่อหาจุดแนวต้านที่สำคัญ โดยจุดแนวต้านที่สำคัญส่วนใหญ่ของเราอ่ะที่เราวิเคราะห์กันนั่นก็คือบริเวณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน บริเวณนี้นะครับ เป็นแนวต้านที่สำคัญมาก โดยที่ BTC นั้นมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไหม เราจะมาดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี กัน ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเกิด Golden Cross เกิดขึ้น และมีแนวโน้มที่จะสามารถขึ้นต่อได้ และอีกปัจจัยหนึ่งเลยนั่นก็คือตัวของ อาร์ เอส ไอ นั้น มีการ break out สั้นๆขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือราคาเนี่ยอาจจะมีในทิศทางพุ่งขึ้นต่อไปได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญสุดท้ายเลยนั่นคือตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นถึงแม้ เอ็ม เอ ซี ดี จะเกิด Golden Cross แล้วก็ตัวของ อาร์ เอส ไอ นั้นจะมีการ break out ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ย แต่แรงในการซื้อเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยสำหรับ BTC เพราะฉะนั้นหากราคาเนี่ยต้องการที่จะทะลุและมีการพุ่งแรงได้เนี่ย ตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นก็จำเป็นที่จะต้องเส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ นั้นก็จำเป็นที่จะต้องชันขึ้น และ ดี ไอ Plus เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเป็นโซนสีเขียวนะครับ ถ้าหากว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามที่คาดไว้เนี่ย ราคาของ BTC ก็อาจจะพุ่งแรงได้ครับผมสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญก็คือ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน ไปอย่างที่บอก และมีโอกาสไหม มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตัวของ เทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนั้นกำลังก่อตัวอยู่ และอาจจะเป็นในทิศทางขาขึ้นได้ ถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่า Time Frame Day เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีมากนักสำหรับการซื้อขายนะครับของ BTC แต่ว่าของ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเริ่มที่จะก่อตัวเพื่อที่จะเข้าซื้อ BTC เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะลงทุนใน BTC เนี่ย คุณก็ควรที่จะรอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้ BTC เนี่ยสามารถ break out ผ่านแนวต้านนี้ไปได้ หลังจากนั้นเมื่อมันเกิดย่อขึ้นมาเนี่ย เราก็ค่อยซื้อที่บริเวณจุด B นี่นะครับสำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับ อย่างแรกเลยเราก็มาตีเส้น Parallel Channel ก่อน เพื่อหาแนวต้านที่สำคัญนะครับ โดยที่ราคาที่สำคัญนั่นก็คือบริเวณ สามร้อยถึงสามร้อยห้า บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าแนวโน้มของ BNB เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนมากนัก เพราะว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ ว่าจะขึ้นหรือจะลง และตัวของ อาร์ เอส ไอ นั้นก็ใกล้จุดที่จะทะลุแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะเกิดในทิศทางขาขึ้นหรือขาลง ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยแนวโน้มของ BNB ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลงมาย่อก่อนก่อนที่จะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบริเวณที่เพื่อนๆจะเข้าเนี่ยก็จะเป็นบริเวณจุด B นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า BNB เนี่ยเกิดในทิศทางขาลง ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลย ก็คือเราจะเข้าบริเวณจุด A แล้วก็ขายบริเวณจุด B นะครับ โดยที่ทิศทางของ BNB นั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่ยังไม่แน่นอนนั่นก็คือ เส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยกำลังอยู่ในแนวราบ และตอนนี้เนี่ยแรงเทขายก็ยังมากกว่าแรงซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า BNB เนี่ยต้องการที่จะ break out หรือทะลุแนวต้านนี้ผ่านไปได้เนี่ย ดี ไอ plus เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเหนือกว่า ดี ไอ minus นะครับ หรือเกิดโซนเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ราคาของ BNB นั้นเกิดทิศทางในแนวโน้มขาขึ้นได้ และสำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเลยก็คือ บริเวณ สามร้อย ถึง สามร้อยห้า บริเวณนี้ก็เป็นจุดแนวต้านที่สำคัญ ถ้าหากว่า BNB เนี่ยต้องการที่จะขึ้นจริงๆเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับ โดยที่เส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ นั้นกำลังก่อตัวอยู่ ถ้าเกิดว่า เอ ดี เอ็กซ์ นั้นสามารถที่จะแนวราบและชันขึ้นได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่ BNB นั้นจะสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเส้น เทรน เอ ดี เอ็กซ์ นั้นยังอยู่ในแนวราบและไม่สามารถที่จะชันขึ้นไปได้เนี่ย BNB ก็อาจจะอยู่ในทิศทางขาลงได้นะครับ หรืออาจจะไซด์เวย์สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ควรที่จะตีเส้น Parallel Channel ก่อน เพื่อหาแนวต้านที่สำคัญ โดยที่แนวต้านของ ETH นั้นจะอยู่ที่บริเวณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บริเวณนี้นะครับ โดยที่แนวโน้มของ ETH นั้นอาจจะอยู่ในทิศทางขาขึ้นได้ เนื่องมาจากเมื่อวานเนี่ยเกิด Golden Cross เกิดขึ้นที่บริเวณนี้ และทำให้ ETH นั้นอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้ และอีกปัจจัยหนึ่งเลยนั่นก็คือตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ได้มีการ break out ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ETH เนี่ยต้องการที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านจริงๆเนี่ยปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ เส้นเทรนของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นยังตัดสินใจค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจน เนื่องมาจาก ดี ไอ plus เนี่ยหรือแรงในการซื้อยังไม่มากกว่า ดี ไอ minus หรือแรงในการขายนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นเทรน เอ ดี เอ็กซ์ นั้นชันขึ้น และ ดี ไอ plus นั้นสามารถเกิดมาเป็นโซนสีเขียวแบบนี้ได้เนี่ย ตัวของ ETH นั้นก็อาจจะพุ่งขึ้นสูงได้เลยนะครับ อาจจะเป็นประมาณในรูปแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะขึ้นไปจริงๆนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องทำในรูปแบบนี้อ่า โดยที่สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้เส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว และแรงในการซื้อค่อนข้างค่อนข้างเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้อีก เพราะว่าเส้นเทรนของ เอ ดี เอ็กซ์ นั้นยังชันขึ้นอยู่ และแรงในการซื้อก็ค่อนข้างมากนะครับ สำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะซื้อเหรียญ ETH เนี่ย เดี๋ยวผมจะตีเส้นให้ก่อนนะครับ สำหรับใครก็ตามที่ต้องการที่จะซื้อ ETH นะครับ ก็รอให้มัน break out ขึ้นไปได้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อมันเกิดการย่อ เกิดการย่อสักประมาณที่ สองพัน กว่าๆเนี่ย ก็อาจจะเกิดการเข้าซื้อได้นะครับ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นสูงไปอีกครั้งหนึ่ง ก็สำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเข้าณเวลานี้เนี่ย ก็ยังไม่ควรที่จะเข้านะครับ รอให้มันย่อก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ย ก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆ หรืออยากรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ